นี้ก็คือจะพร้อมที่ไปตลาดซื้อของเรียบร้อย
อ่ะน้องเฌอแตม น้องเฌอแตมสวัสดีพี่ๆก่อนไปเที่ยวตลาดนัดด้วยกันค่ะบอกพี่ๆ น้องแตมปิดแมสขึ้นดีๆนี่ต้องปิดแมสหน่อยนะคะช่วงนี้ โควิดระบาดค่ะเนอะต้องปก ต้องระวังตัวเองกันด้วยนะคะเนอะเดี๋ยววันนี้เราไปด้วยกันค่ะพี่ๆไปด้วยกันนะคะ โอเคพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วน้องแตมน้องแตมมา เชอ บอกมือให้พี่ๆสวัสดีค่ะ ไปตลาดนัดด้วยกันนะคะ พี่ๆไปตลาดนัดด้วยกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมไปตลาดนัดกันหรือยังคะ โอเค เดี๋ยวแม่ขี่ไปแล้วก็ พูดไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมันไม่ขอดูนิดนึงมันไม่เปิดเน็ตหรือยัง โอเคพร้อม ไปกันเลยน้องเฌอแตมต้องมานั่งหน้าค่ะลืม แม่ลืม ลงมาทางนี้ก็ได้ค่ะ น้องเฌอแตมมานั่งหน้าค่ะ เพราะเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่แล้วลงมาค่ะ มา
ถ้าเกิดถนนเล็กล่ะ
ไปเถอะค่ะเชื่อแม่นะคะรถเยอะมา ดึงแม่ขึ้นดีๆก่อน
แต่ฉันจะไปแล้ว เล่นเกม
มาค่ะสวัสดีพี่ๆยี่สิบสี่ท่านนะคะสวัสดีค่ะไปตลาดนัดกับน้องเฌอแตมกับแม่นะคะ วันนี้ขี่รถไฟฟ้าไปด้วยกันค่ะพี่ๆไป ไปกันค่ะไปมือบ๊ายบายบอกไปด้วยกันแล้วกวักมือมาไปด้วยกันค่ะ mini heart กับพี่ๆก่อน ว้าวสวัสดีพี่ๆ
มินิฮา love you
เก้าสิบเก้าท่านนะคะสวัสดีค่ะไปตลาดนัดด้วยกันจ้า อ่ะกับ mini heart love you อ่ะ น้องเฌอแตมถือกล้องได้ไหมอ่ะถือถือจับอะไรเงี้ยได้ไหม
นี่ค่ะ ได้สิฮะ
อ่ะน้องเฌอแตมจับจับให้มั่นนะคะน้องเฌอแตมต้องจับตรงนี้ลูก จับตรงนี้เลย อ่า <laughs> เห็นหน้าน้องเฌอแตมไปก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวแม่จะขี่น้องเฌอแตมจับได้ไหม
จับได้ฮะ
โอเคไหม โอเคนะโอ้ยสวัสดีค่ะสองร้อยสองท่านไปตลาดนัดด้วยกันนะคะวันนี้แม่พาขี่รถไฟฟ้าไปค่ะ
พี่แตงเข้ามาแล้วค่ะ
อ่าอยากไปด้วยไปด้วยกันเลยค่ะพี่แตงโอ้ยน้องแตงจำได้เลยเหรอโอ้โห
ก็พี่แตงออกมาเลยจากตัวพีคะ
อ๋อตัวพีคือพี่แตงโอ้เก่งมากไปเลยไปบอกพี่แตงไปกันค่ะ
ไปกันค่ะพี่พี่
พี่ๆจ๋าไปกับน้องเฌอแตมนะจ๊ะ
หนูชอบนะคะ
โอ้ยมีความสุข
นั่นพี่ของหนูเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แตงพี่จันบิน
อ๋อพี่จันมินคะดูดี
ลืมไปเลยค่ะ
ค่ะอ๋อพี่คนไหนเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ
เด็กๆ
อืมน้องแตมใจว่านะต้องแตมจับสายไปสายมา จับให้ ดีๆลูก ไปกันค่ะ
ทีละ
เห็นหน้าน้องแตมไปก่อนนะคะพี่ๆ
เก้า หนึ่งเท้าลงทีละ
ไปกันเลย สวัสดีพี่พี่สองร้อยห้าสิบหกท่านค่ะ
นิด หนึ่ง หนึ่งเท้าลงทีละเก้า
ถามพี่แตงมาไหม
หนึ่งเท้าลงทีละนิด
ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแม่ขออ่านด้วยลูก
หนึ่งเท้าลงที
กำลังไปอะไรนะคะกำลังไปจังหวัดอะไร
ละเก้า หนึ่งเท้า
ด้วย
ทีละนิด
อ๋อ อยู่จังหวัดราช เรากำลังไป
หนึ่งเท้าลงทีละนิด
ค่ะ กำลังไปตลาดนัดกันนะคะวันนี้
หนึ่งเท้าลงทีละเก้า
ขี่รถไฟฟ้าไปกันค่ะพี่ๆไปด้วยกันนะคะ
หนึ่งเท้า ลงที เดี๋ยวเขาส่งหัวใจมาให้รัวๆเลย
เอ้ยอ่ะ พาพี่ๆชมถนนทางบ้านเรา
หนึ่งเท้าลงทีละเก้า
อ่ะน้องแตมจับ
หนึ่งเท้าลงทีละนิด
จับนี่ลูก น้องแตมต้องจับตรงนี้ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวหลุด กระตุก
หนึ่งเท้าลงท
อ่ะ
ี ละเก้า
จับปล่อยตรงนี้เราจับตรงนี้ไว้ให้มั่นโอเค
หนึ่งเท้า ลงทีละนิด
กระตุกเหรอคะพี่แตง
หนึ่งเท้าลง
ไม่ช็อตเหรอลูก เดี๋ยวขอโทษนะคะขออภัย
เดี๋ยวส่งเขาส่งการที่ดีมาให้เลยนะ
โอ้ยน่ารัก